สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่นะครับจาก Hoka One One นะครับผมจะเชื่อได้เลยว่านะครับหลาย ๆ ท่านที่เป็นนักวิ่งแล้วก็ได้ติดตามวงการวิ่งเนี่ยจะเคยเห็นรองเท้าวิ่งคู่นี้ผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับช่วงการคัดทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทางอาลิฟินตูเลียมุกนะครับก็ได้ใส่รองเท้าวิ่งรุ่นนี้เนี่ยคว้าอันดับหนึ่งและเป็นตัวแทนทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับผมไปแข่งงานโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวในปีหน้านะครับจะเป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Hoka One One Rocket X อย่างที่บอกไปนะครับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ของทาง Hoka One One นะครับที่มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนนะครับนับเป็นรุ่นที่สามแล้วของทางแบรนด์ Hoka One One นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยก็จะเตรียมวางจำหน่ายในประเทศไทยในเร็วๆนี้นะครับนั่นก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมแล้วก็ทาง REV RUNNR เนี่ยก็ได้ส่งรองเท้าคู่นี้นะครับมาให้ทาง SNKR Today เนี่ยได้นำมาทดสอบแล้วก็รีวิวเล่าความรู้สึกในการสวมใส่ให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับแต่ว่าในคลิปเร็วนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรองเท้าคู่นี้กันก่อนนะครับผมเอาละเรามาดูตัวรองเท้าคู่นี้กันก่อนนะครับสำหรับรองเท้า Hoka One One Rocket X คู่นี้นะครับผมก็เป็นรองเท้าวิ่งที่มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนด้านในรองเท้านะครับเป็นรุ่นที่สามของแบรนด์ Hoka One One แล้วโดยก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีรองเท้าวิ่ง Evo Carbon Rocket นะครับซึ่งมี drop อยู่ที่หนึ่งมิลลิเมตรนะครับคู่นั้นก็จะเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับทำความเร็วในระยะสั้นนะครับห้ากิโลถึงสิบกิโลเมตรนะครับผมแล้วก็รุ่นที่สองเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมในประเทศไทยนะครับที่เปิดตัวออกมาเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับในปี สองพันสิบเก้า นั่นก็คือ Carbon X นั่นเองนะครับที่เป็นรองเท้าวิ่งทรงโค้งนะครับมาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนแบบให้ความรู้สึกแบบวิ่งลื่นไหลแล้วก็ smooth นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะขาดตลาดนะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจรองเท้าวิ่งรุ่นนั้นเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มาในรุ่นที่สามนั่นก็คือรุ่นนี้นะครับ Rocket X สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ Upper ผ้าตะข่าย Open Mesh นะครับซึ่งก็จะเป็นผ้าตะข่ายที่เป็นเราเห็นได้แบบชัดเจนมากๆนะครับค่อนข้างที่จะดูแล้วระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับผมและด้านในนะครับก็จะมีโครงสร้างที่เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับเรียงต่อกันจนเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับผมซึ่งเจ้าโครงสร้างตรงนี้นะครับก็จะมาช่วยในเรื่องของการโอบกระชับเข้ากับเท้านะครับเวลาเราสวมใส่เข้าไปแล้วก็มัดเชือกนะครับตรงนี้เนี่ยเรื่องการระบายอากาศมันไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะดูโปร่งมากๆนะครับตัวลิ้นรองเท้าเองก็จะมีความบางแล้วก็มีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับก็คือรุ่นนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องระบายอากาศนะครับตัวผ้าตะข่ายก็ ค่อนข้างที่จะมีความนุ่มนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยืดหยุ่นมากนะครับผมไม่เหมือนกับพวกผ้าถักอะไรต่างๆ ตัวโครงสร้างเองก็ด้านในนะครับ ลองสัมผัสดูก็มีความนุ่มน่าจะใส่สบายอยู่นะครับ ตัวลิ้นรองเท้าเองก็มีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีความบางพอสมควร แล้วก็มีการแปะชื่อ Hoka One One Rocket X นะครับอยู่บนลิ้นรองเท้าด้วย เชือกรองเท้าก็จะเป็นแบบเชือกแบนนะครับ ลองเท่าที่ลองจับดูก็น่าจะเป็นเชือกแบบเดียวกันกับ Carbon X นะครับผมสำหรับลวดลายของเวอร์ชั่นที่วางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นสีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับทางอาริฟินทูเรียมุกสวมใส่ในช่วงต้นปีนะครับ ซึ่งช่วงต้นปีนั้นก็จะมีการวางจำหน่ายคู่นั้นด้วยเพื่อให้ตรงกับตามกฎที่นักวิ่งสามารถสวมใส่ลงแข่งขันได้นะครับผมแล้วก็ในรุ่นที่วางจำหน่ายทั่วโลกหรือว่าวางจำหน่ายจริงเนี่ยก็จะมาในสีนี้นะครับ ก็จะเป็นสีหลักของทาง Hoka One One เลยนะครับ ก็คือเป็นสีฟ้านะครับ ขาวแล้วก็ตัดด้วยเหลืองนะครับ ซึ่งสีนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะครับ แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะซิ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีการตัดเฉียงขึ้นมาก็ดูเรียบๆด้วยไปในตัวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ดูซิ่งไปในตัวด้วยนะครับผมตรงส้นด้านหลังนะครับ ก็มาพร้อมกับแผ่นสะท้อนแสงสีขาวขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นสะท้อนแสงนั่นเอง แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะมีแผ่น heel counter แข็งๆสำหรับการล็อกส้นเท้านะครับ ไม่ให้เคลื่อนหรือว่าไม่ให้หลุดออกขณะวิ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีแข็งพอสมควรเลยครับผม แล้วก็ตรงส้นนะครับ ก็จะมียื่นขึ้นมากระชับเข้ากับตรงเอ็นร้อยหวายด้านหลังนะครับรอบๆข้อเท้าเนี่ยก็จะมีการบุฟองน้ำค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมสำหรับ Rocket X คู่นี้นะครับก็มาพร้อมกับสโลแกน Launch off the line นะครับบวก Carbon Plate นะครับก็คือรุ่นนี้เนี่ยก็จะมี Carbon Plate นั่นเองนะครับผม เอาละมาดูตรงพื้นชั้นกลางกันบ้างนะครับ พื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นโฟม อี วี เอ แบบใหม่นะครับที่มีน้ำหนักเบาขึ้นแล้วก็ปรับมาเพื่อให้มีความนุ่มมากขึ้น รวมถึงมีแรงส่งคืน หรือว่าในประเทศไทยที่เรามักจะเรียกว่าเด้งนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีการตอบสนอง มีแรงส่งคืน มีความเด้งมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมาในรูปแบบ สอง ชั้นนะครับ ชั้นบนเนี่ยก็จะมีความนุ่มนุ่มแบบนุ่มมากนะครับ เท่าที่ลองจับดูก็นุ่มมากๆ แล้วก็มาชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็นโฟมที่มีความนุ่มเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะรู้สึกว่า firm ขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงโฟมชั้นล่างเนี่ยก็จะมีการใช้เป็นพื้นชั้นนอกด้วยนะครับ ตรงช่วงกลางเท้า พร้อมกันนี้ก็จะมีการแปะยางนะครับ ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณหน้าเท้าก็จะเป็นยางพื้นชั้นนอกนะครับสำหรับการยึดเกาะแล้วก็เพิ่มความทนทานให้กับพื้นชั้นนอกนะครับ โดยที่จะไม่เป็นโฟมโดยตรงนะครับ ผมตรงส้นเท้าก็จะมี สอง จุด ตรงนี้ก็จะมีลวดลาย texture อยู่นะครับ ก็จะเหมือนกันกับตรงโฟมตรงนี้สำหรับเรื่องความทนทานนะครับ แล้วก็การยึดเกาะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวก็คงต้องใส่กันไปลองสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งในรีวิวนะครับผม สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็จะมี drop อยู่ที่ ห้ามิลลิเมตรนะครับความสูงของพื้นนะครับตรงส้นจะสูง สามสิบมิลลิเมตรและหน้าเท้านะครับจะสูง ยี่สิบห้ามิลลิเมตรน้ำหนักของคู่นี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเบาเลยนะครับในไซส์ สิบ ยู เอส ผู้ชายนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กรัม ค่อนข้างที่จะโอเคกับน้ำหนักมากๆนะครับสำหรับ feeling ว่าจะใส่ดีแค่ไหนนุ่มแค่ไหนนะครับเด้งแค่ไหนเนี่ยอันนี้ต้องขอไปลองสวมใส่กันก่อนสักพักหนึ่งนะครับหลายๆสื่อที่รีวิวก็บอกว่าสามารถใส่ทำความเร็วได้แล้วก็ใส่วิ่งช้าได้ดีนะครับก็เดี๋ยวต้องไปลองกันก่อนว่าเป็นอย่างไรแล้วก็แผ่นคาร์บอนที่เขาให้มาเนี่ยมีความหนาถึงหนึ่งมิลลิเมตรนะครับเท่าที่ลองค้นหาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับผมแผ่นคาร์บอนหนาหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ยก็ถือว่าหนากว่ารองเท้าวิ่งหลายๆแบรนด์ทั่วไปนะครับต้องดูว่าแผ่นคาร์บอนที่มีความหนาแบบนี้นะครับมีความแข็งแรงแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ feeling จะเป็นอย่างไรก็คงต้องขอไปลองใส่กันก่อนนะครับผมและสำหรับใครที่สนใจ Hoka One One Rocket X คู่นี้นะครับก็จะวางจำหน่ายในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมที่ REV RUNNR นะครับในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคนะครับกับรองเท้าวิ่งที่มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนแบบนี้นะครับผมและสุดท้ายก็ขอขอบคุณทาง REV RUNNR แล้วก็ Hoka One One ประเทศไทยนะครับที่ส่งรองเท้าคู่นี้เนี่ยมาให้กับทาง SNKR Today ได้ทดสอบกันนะครับผมและทาง SNKR Today เนี่ยก็ต้องขอนำไปใส่ลองกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาในรีวิวคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องแล้วก็พรีวิวรองเท้า Hoka One One Rocket X คู่นี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้หากใครที่มีคำถามอะไรนะครับอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR Today ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR Today ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ